ที่ชุมชนค่ะตำบลหนองบัวสะอาดที่แห่งนี้นะคะ ได้รับรางวัลค่ะ ลูกโลกสีเขียวประจำปี 2562 ด้วย ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลของเราค่ะ ในเรื่องของการกำจัดน้ำเสียตั้งแต่ต้นทาง คือท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านสมพรวงกฎเดี๋ยวเราไปหาท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการกำจัดน้ำเสียในชุมชนของเราเนี่ย มันมีจุดเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างคะท่าน
คือเริ่มจริงๆนะครับวิถีชีวิตของคนเราเนี่ยมันต้องใช้น้ำอยู่ตลอด
ค่ะ อืมค่ะท่าน
นะครับ จะใช้ตลอดทีนี้น้ำที่ใช้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำใต้ดิน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำผิวดิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ในนี้ปัญหากังวลว่าถ้าน้ำในครัวเรือนเนี่ยถ้ามีการปล่อยลงน้ำตามแม่น้ำลำคลองก็จะเกิดปัญหา
อืม ค่ะ
เกิดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะตามมา เราก็หาวิธีว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์ว่าเราเก็บลงไปใต้ดินได้ไหม
อืม
นะใช้หลักการของธนาคารน้ำใต้ดินลงมา
ท่านคิดว่าวิธีกำจัดน้ำเสียเนี่ย มันควรเริ่มจากที่ไหนคะ
ก็เริ่มที่ครัวเรือนนี่แหละครับ ต้นทางเลย
อืม
คนที่ผลิตน้ำเสียคือใคร คนนั้นต้องดูแล
ค่ะ อา
ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราก็คิดอย่างนั้นว่าครัวเรือนของคุณอย่าให้ไปกระทบคนอื่น ถ้าพอดูแลกำจัดได้ดูแลนะครับ วิธีการก็คือหลักการใช้ธนาคารน้ำใต้ดิน มาเก็บน้ำเสียลงไปนะครับ ส่วนเศษอาหารเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไป
อ
เนี่ยได้ประโยชน์ตรงนี้
ืม ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรานำมาเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ท่านคะในการที่จะกำจัดน้ำเสียตั้งแต่ต้นทางค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรี
ครับยินดีครับ
ตำบลหนองบัวสะอาดนะคะท่านสมพรวงกฎขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมช่วยกันดูแล สิ่งแวดล้อมเราก็จะดีนะคะ ทั้งบ้านเราเองแล้วก็ประเทศชาติด้วยค่ะ แม่คิดว่าการทำธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้มันช่วยอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง
ช่วยเก็บน้ำให้เราไม่ให้เราไหลไปที่อื่น ไม่ไปทำเดือดร้อนให้คนอื่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีผลดีแก่เราค่ะ
การกำจัดน้ำเสียแบบนี้มันช่วยส่งเสริมสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะแม่
เอาตอนเราก็ปลูกต้นไม้ต้นอะไรมันก็สวยดีนะปลูกข่าปลูกตะไคร้นี่แหละกล้วย
ค่ะ ต้องรดน้ำไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ เพราะว่า
เอาน้ำที่เราเก็บไว้นะถังธนาคารน้ำนะ
แปลว่ามันจะซึมไปเองโดยที่เราไม่ต้องดูดอะไรมาใช้เลยโอ้ผลดีแบบนี้ละอยากให้แม่เชิญชวนผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าอยากมาทำแบบนี้บ้าง
อยากให้ทุกคนกำจัดน้ำเสียตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อสิ่งแวดล้อมของพวกเราจะได้ดีขึ้น